รู้ลม ละไว ไม่ไหลไม่คร่ำครวญรู้ลม ละไว ไม่ไหลไม่คร่ำครวญ
ก็ ขอกราบเรียนท่านอาจารย์ประเสริฐนะครับ สวัสดีคุณครูพี่เลี้ยงทุกคนทุกกลุ่มเลย แล้วก็ผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวมัคค์น้อยทุกคนนะครับ <coughs> ก็ รู้กันอยู่ว่าวันนี้แต่ละกลุ่มก็จะต้องมานำเสนอเกี่ยวกับ ความรู้สึกสรุปผล ตามความคาดหมายและกิจกรรมว่าได้ทำสำเร็จไหม กลุ่มเรา กลุ่มเราในที่นี้ก็จะพูด ภาษา ไทยแล้วก็คุณพีภาษาอังกฤษนะครับ ทุกคนขอบอกเลยว่า <coughs> ทุกคนไม่ได้ซ้อมนะครับ พูดจากใจนะครับ จากความรู้สึกจริงๆ ไม่มีโพยพงเพยอะไรไม่มี
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่มีไม่มี <laughs> เอออ่ะโอเคก็เชิญ เชิญคุณบุ้งก่อนเลยพูดความรู้สึก
ก้าวออกมาเลยค่ะก้าวมา
จากที่วันนี้ผมได้ไป มานะครับ ผมก็ลองไปดูพวกเด็กๆมานะครับ ผมก็รู้ว่าการเลี้ยงเด็กมันยากแค่ไหน แล้วผมก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงเรามานะครับ ว่ากว่าเขาจะทำให้เราเติบโตได้นั้นมันยากแค่ไหนครับ มันจะต้อง ทั้งอุ้มทั้งเอาใจใส่ยากครับ
Um, so, so today we went to see the orphans, and the first thing we got introduced to is their main nanny. And she, the first thing she said, there was four categories. The first one was depressed orphans. The second one was naughty um, orphans. Third, very not the most naughty children. And lastly, very, very naughty students. And so most of our activities didn't work out because, first of all, they were underage and, and they were uncontrollable. And so what I did was just went and joined them in, the, in their drawing and just helped them out a bit in their coloring and draw them some pictures. Thank you.
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะตบมือนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า หลังจากพี่ห้าคนนี้แล้วก็ผมรวมเป็นหก ความรู้สึกมันจะต่างกับกลุ่มจักขุกับกลุ่มคานะสุดๆบอกเลยนะครับ บอกเลยมันต่างกัน โอเคมันก็ต่อ
วันนี้นะครับก็ได้โดนลุมสกรรมมานิดหน่อยนะครับ ก็ได้รู้นะครับว่าที่ไปอ่ะก็งงเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมเด็กก็มีสนุกมากเกินเหตุนะฮะก็ไม่รู้จริงๆฮะแต่ผมได้เห็นอีกทีหนึ่งครับที่เขามาเตะต่อยอะครับผมก็เข้าใจนะครับว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนั้น เพราะเขาอะเรียกร้องความสนใจมาก เพราะว่าเกิดมาแทบก็ไม่ได้เห็นไม่ได้ค่อยเห็นหน้าพ่อแม่มากผมก็รู้อะผมก็เลยเข้าใจนะครับ ก็ยอมให้เขาเล่นหน่อยอะครับ จริงๆผมก็ จริงๆผมก็เล่นกับเด็กไม่เป็นนะครับ ก็คือไม่ค่อยไม่ค่อยพบเด็กมากเล่นน่ะ ก็ผมก็รู้สึกอะรู้สึกแบบไงอะครับ ก็ภูมิใจนะครับ แต่ผมก็อยากให้ทำเขามีความสุขครับ แบบ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ แต่ผม ผมอะ เออ ก็ได้ รู้นะครับ ก็ผมขอขอบรักพ่อแม่นะครับ ผมไม่มีอะไรมากครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่ที่ดูแลผมมาตั้งแต่เกิดนะครับ ผมก็ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ต้นไม้เก่งต้องผ่อนคลายไหมครับ อ่ะพอพอพอ
วันนี้ที่ผมได้ไป ศูนย์เด็กก็รู้ว่าการให้คือ การสื่อสารที่ดีที่สุด เพราะว่าผมเห็นเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ แล้วผมก็เลยเป่าลูกโป่งให้เขา เขาก็กลับมาร่าเริงเหมือนเดิมครับ
ต่อไปนะครับ เราก็ไปเจอกับเด็กที่มีปัญหา ซึ่งเราต้องให้ความช่วยเหลือเขา ให้เขามีกำลังใจ ให้เขาเป็นเด็กที่ดีในสังคมต่อไปครับ
ฮัลโหลวันนี้ที่ <laughs> วันนี้ที่ผมไปนะครับผมก็ไปเจอเด็กที่รู้สึกว่าเขายังมีจิตสำนึกที่ดีอยู่คือ เมื่อตอนเขาทำลูกโป่งตกที่เท้าผมนะครับผมก็เก็บให้เขาเขาก็พูดว่าขอบคุณมากครับพี่อะไรอย่างนี้
ก็ผมได้ไปเล่นกับเด็กนะก็ได้ไปก็เห็นเด็กเขาเล่นคนเดียวกันบ้างไม่ค่อยมีเพื่อน เล่นตุ๊กตุนตุ๊กตากันดั้มอะไรคนเดียวครับผมก็เลยเข้าไปเล่นด้วยแล้วก็ไปชวนคนอื่นมาเล่นด้วยเพราะว่าความสุขที่เราให้มันแค่สองชั่วโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลืมแล้วแต่ความสุขที่เพื่อนพวกเขาให้ได้มันนานครับ แค่นี้แหละครับ
ก็อย่างที่ทุกคนพูดนะครับ ความรู้สึกมัน เราเราเราไม่ได้กำพร้า แต่ว่าเราก็ยังเข้าใจความรู้สึกของคนที่ไม่มีพ่อแม่ เพราะว่าแบบเกิดมาแล้วแบบโดนทิ้งอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าแบบ จะเรียกยังไงอ่ะ มันอธิบายไม่ถูก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเหงาไปทั้งชีวิต อืมก็เดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุของมาอยู่ที่นี่นะฮะอ่าเอ่อที่ สถานรับสงเคราะห์เด็กที่นี่นะครับ ก็ มีฝ่ายประชาสัมพันธ์เป็น เอ่อ เป็น เป็นคุณจิ๋มอายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ เขาก็อธิบายให้เรารู้ว่าความกำพร้ามันเป็นยังไง แล้วก็บอกเกี่ยวกับประวัติของ สถานที่นี้ <coughs> ว่าเกิดอะไรขึ้นมั่ง แล้วก็สาเหตุส่วนใหญ่เลยนะครับ ของคนที่กำพร้าแล้วมาอยู่ที่นี่ เพราะว่า ก็จะโดนพ่อแม่ทิ้ง เพราะว่าอาจจะมีปัญหาทางร่างกายหรือจิตใจ แล้วก็อาจจะโดน รุมทำร้าย บางครั้งก็รับพ่อแม่ก็รับไม่ได้ ก็เลยมาปล่อยไว้ที่นี่ ผมก็ผมไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเด็ก เด็กพวกนี้หรอก พอเข้าไปก็เห็นเล่นกันปกติ คือ เหมือนที่ ใครนะเหมือนเหมือนที่ใครบอกนะ เหมือนที่ คุณต้นไม้บอกนะครับ ว่าเด็กๆเขาอยากได้ความสนใจแล้วความอบอุ่น เพราะว่า เออ คือเขาไม่ได้ความอบอุ่นมาจนเขาชินแล้วอ่ะ พอเขาเจอใครสักคนที่มาช่วยด้วยความจริงใจ เขาก็อยากจะเข้า เอาตัวไปกอด เพราะว่าเขาขาดความรักมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ระหว่างทางกลับครูตู่ ครูพี่เลี้ยงคนหนึ่งของเราได้บอกเอาไว้ว่า <coughs> เวลา คนที่มีพ่อแม่เนี่ย มีคนเดียวกันที่สั่งสอนทุกวันทุกเดือนทุกปี คือตลอดชีวิตจนกว่าเขาจะตาย เขาเป็นคนเดิมที่สั่งสอน แต่คนพวกนี้ ทุกๆวันคนไม่ซ้ำหน้ากัน ดังนั้น เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง เขาเชื่อใจใครได้บ้าง เพราะว่าไม่มีใครอยู่กับเขามาตั้งแต่เกิด พอตั้งแต่จำความได้ก็มาอยู่ที่นี่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยฮะ วันหนึ่งวันนี้นั่นแหละ <laughs> วันนี้ผมก็ ก็เห็นเด็กๆเล่นกันร่าเริง บางคนก็ร้องไห้ แต่วันนี้ส่วนใหญ่ดูเหมือนว่า เราจะไม่ได้ไปแกล้งเด็กๆ เด็กๆมาแกล้งเรา <laughs> นะครับ อืม โอเค รู้ลมรู้ลมรู้ลมหายใจเข้าหายใจเข้าโอเค ว้ายจะหมดเวลาแล้ว อ่ะขอพูดประโยคสุดท้ายเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเล่าเรื่องหนึ่งก่อนระหว่างกลับ <laughs> ระหว่างกลับ ผมก็นั่งอยู่ในรถตู้คุยกับพวกรุ่นพี่พวกคุณครูพี่เลี้ยงนะครับก็นั่งพักผ่อน ก็ มีเพื่อนมีรุ่นพี่คนหนึ่ง เขาเห็นรถคันหนึ่งไม่ได้ปิดกระโปรงหลังรถ ก็เลยงงว่ามันเกี่ยวอะไรวะ เออผมก็เลยคิดในใจว่า อ๋อ มันเกี่ยวกับการมีสติหรือเปล่า ปิดให้สนิทอะประมาณนั้นอะ อืมโอเคขอพูดเป็นหยกสุดท้ายแล้วนะครับจริงๆแล้วจริงๆแล้วนะ จุดประสงค์ของพวกเรา แผนงานอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คาดไว้หมด แต่ เพราะความเป็นจิตอาสาเนี่ยแหละ จุดประสงค์ของเราคือสร้างรอยยิ้มให้เด็กๆใช่ไหมครับ แม้ว่าเราจะลำบากโดนแกล้ง ไม่ว่าจะเป็นเด็กก็ตาม แต่เพราะเรามีความเป็นจิตอาสาเราถึงยอมลำบากได้เพื่อให้เขายิ้มโดยที่เราไม่หวังอะไรตอบแทนครับขอบคุณครับ
กลุ่มนี้นะคะครูแทบไม่ต้องสรุปอะไรเพราะว่าตู้ฝันนี่คมมากคมจริงๆแต่มีอันหนึ่งที่เมื่อกี้ครูชอบมากเลยที่บอกว่าการให้อ่ะเป็นการสื่อสารที่ดีที่สุดใครพูดเอ่ยเมื่อกี้ เท่มากเลยคำนี้ซึ่งมันมันใช่จริงๆนะใช่ไหมคะรู้สึกประจักษ์ใจเขาพูดแค่คำเดียวเนี่ยแต่ว่ามันใช่เลยสำหรับครูส่วนตู้ฝันคง สรุปแล้วสรุปอีกสุดท้ายแล้วสุดท้ายอีกแต่ก็ดีมากๆนะคะ เป็นว่าวันนี้ไปโดนเด็กสกรรมมาแต่ก็อิ่มอกอิ่มใจ เต็มใจ ใช่ไหมคะ วันหลังอยากไปอีกไหมคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไม่เป็นงั้นน่ะ
ไม่รู้ ก็มันลำบากอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็สนุกด้วย
สนุกด้วย
ก็ลำบากรอบนึงตอนกลับนะ
ทำไมคะ
ช้ำ
ช้ำช้ำกลับมา ทั้งคือคือมันรู้สึกยังไงช้ำทั้งกายและใจมันอธิบาย
ช้ำกายก็น่าจะรู้กันดีคืออะไรนะแต่ช้ำใจนี่คือ <laughs> ก็แบบ อยู่ๆเด็กก็ร้องไห้แล้วก็โทษเราอะไรเงี้ยแต่มันมีเกิดมันไม่เกิดขึ้นหรอก
คือน้องร้องไห้ แล้วก็โทษพี่ เลยช้ำใจ
ถึงโทษไม่โทษผมก็ช้ำใจอยู่ดีเพราะว่าเราอุตส่าห์มาแล้วก็ยังร้องไห้
เขาเขาอาจจะ เราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ตู้ฝันบอกว่าเด็กๆเนี่ยเวลาที่มันขาดไปมันเหมือนเหงาทั้งชีวิตใช่ไหม ตรงนั้นเนี่ยกินใจครูมากเลยตู้ เอาอาจารย์จะมีอะไรเต็มค่ะอาจารย์เองก็ไม่มีอะไรที่จะนะมันเต็มเพราะฉะนั้น ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ The Winner นี่เลย ขอบคุณมากค่ะ ชิวหานะคะอันนี้ชิวหา